ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของลิฟท์ สุพจน์ EP3 พ.ศ. 2563 ฟ้าฝากรัก รับบท เจ๊เบลล่า หรือบรรลือ รับเชิญ เล่บรรพกาล รับบทมาร์ค พยากรณ์ซ่อนรัก รับบทพ่อโลสิตา รับเชิญ ภูมิรัตติกาล รับบทแมงมัน ปัจจุบัน และคำก้อน อดีต สัญญารักสัญญาลวง รับบทกันชิต รับเชิญ เพลิงภริยา รับบทเสี่ยเชิดชู คดีรักข้ามภพ รับบททรัพย์ สว่างเสนี รับเชิญ เนตรมหรรณพ รับบทผาสุก หวานน้อยรัก100%รับบทสมบัติ รับเชิญ พ.ศ. 2564 ลวงฆ่าล่ารัก รับบทตระการ ภูผาผีคุ้ม รับบทพระยาไชยยศ และหลวงไชยยศ ตัวร้าย พระจันทร์แดง รับบทครูหม่อง เกมรักเกมพยาบาท รับบทณัฐเศรษฐ์ จากศูนย์ถึงสิบ รับบทเอื้อ พงษ์รักษา สามหนุ่มสามมุมคูณสอง ตอนไส้กรอกชิคๆ ตอนต่างคนต่างพูดไม่ออก ตอนล้วงลับจับโป๊ะ ตอนสิ้นสุดกันที และตอนบอกสักคำ รับบทศักดิ์สิทธิ์ตัวร้าย พ.ศ. 2565 ปมเสน่หา รับบทบารน รับเชิญ เล่ลุนตยา รับบทเจ้าจา สายลับลิปกลอส รับบทวรชัย รับเชิญ มาเฟียเดอะซีรีส์ ปืนกลและคนเพี้ยน รับบทธนา เลิฟแอทไนน์ รับบทบัตเลอร์สันติ คู่แท้แม่ไม่เลิฟ รับบทแอนโทนี่ ประภาวิษณุ เจนนี่กลางวันครับกลางคืนค่ะ รับบทพ่อเจนขวัญ รับเชิญ เป็นต่อ 2022 ตอน เก็บสแปร์เบอริ่ง รับบทภาคภูมิรับเชิญ พ.ศ. 2566 ตะนาวศรี รับบทฮิโรฮาชิ 18 มงกุฎสะดุดเลิฟ รับบทเฮียเล็ก รับเชิญ เพลงรักรอยแค้น รับบทปลิว รับเชิญ ปาฏิหาริย์กาลเวลา รับบทโอฬาร ตั้งอภิวรรณ ไลลาธิดายักษ์ 2 รับบทธนัท ลางปริศนา รับบทวิชาญ 23 23 สัญญาสัญญาณ สัญญาไม่ลืม ชะตาชาตะ